มา
มา
เรื่องของเราครับ
ครับ <chuckles> โทษที จะ emotional แปลว่าถ้านี่คือเรื่องสุดท้ายที่พี่ธันจะเล่า
<laughs> ไม่รู้อ่ะอนาคตก็เกิดอะไรขึ้นได้ปะ
เออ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 
เออ คือเรื่องของเราในวันนี้นะครับ เป็นคดีที่เกิดขึ้นที่มาเก๊า
อ่ะ
ไม่เคยเล่าเลย
เฮ้ยไม่เคยเล่าเลย
ฮ่องกงก็ไม่เคยแวะไปเคยปะวะ
ไม่แน่ใจ
แต่จีนน่ะเล่า
จีนน่ะเล่า
สองสามครั้ง
อืม
ไต้หวันก็ไม่เคยเล่าแต่นี่คือมาเก๊าเว้ย
ไต้หวันไม่เคย อืม
มาเก๊านี่มันเป็นเขตเขาเรียกว่าเป็นเขตบริหารพิเศษของจีนเนาะ
อืม
เวลาคนไทยไปมาเก๊าก็จะแบบไป
คาสิโนเหรอ
กินของอร่อยไปคาสิโนใช่ไหมไปไหว้พระไปกินติ่มซำป่ะ
เออ เออเออ เออ
อาหารจีนอ่ะ
ไม่เคยไปแต่ว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะ
อาหาร ชิลๆแบบนั้นน่ะอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าไอ้ภาพของความ outing อ่ะความสนุกสนานของมาเก๊าเนี่ยจริงๆในอีกด้านหนึ่งในอดีตเมื่อเคยมีคดีที่
อืม ครับ
น่ากลัวมากๆเกิดขึ้นด้วย
อืม
คืออันนี้ย้อนกลับไปใน วันที่แปดสิงหาคมปีหนึ่งเก้าแปดห้าหนึ่งเก้าแปดห้าเรายังไม่เกิดเลย
ครับ เออ
สองหนึ่งสองห้าสามสองห้าสองแปดสองเก้าอะไรเงี้ยเนาะ
สามสิบแปดปี อืม
คือ ในมาเก๊าเนี่ยมันจะมีชายหาดชายหาดหนึ่ง
อืม
ที่เขาเรียกว่าชายหาด ฮักซา ฮักซาเนี่ยก็จะเป็นชายหาดที่คนในมาเก๊าชอบมาเที่ยวเล่นพักผ่อนหย่อนใจมาว่ายน้ำเล่น นึกนึก feel แบบพัทยาบางแสนอะไรเงี้ยเนาะ
อืม อืม
อีกชื่อหนึ่งของชายหาดเนี่ยชื่อว่า Black Sand Beach คือทรายเป็นสีดำๆหน่อย
ครับ
เราคิดว่าน่ามีคนเคยไป
อืม
อะไรเงี้ย โอเคในระหว่างที่คนกำลังว่ายน้ำเล่นอยู่ที่ชายหาดฮักซาเนี่ยครับ พวกเขาก็เจอว่าเฮ้ยมันมีอะไรลอยขึ้นมาบนเหนือน้ำแล้วมันลอยเข้ามาพัดมาทางที่ชายฝั่งเว้ย
อืม
พอสำรวจดูอย่างจริงจังก็เห็นว่า เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยมันคือแขนขาของมนุษย์อะ
อืม
แขนมนุษย์เป็นท่อนอะ
เออ
ขามนุษย์เป็นท่อนอะ
ลอยมากับน้ำ
ลอยมากับน้ำแล้วก็มันติดที่ชายฝั่งเลย ลองนึกภาพอยู่เล่นน้ำอยู่ดีๆมีแขนคนโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำมยศ
ไม่ ไม่ ไม่ดีเท่าไร ไม่โสภา
เออ แล้วที่มันดูสยองขวัญมากๆคือว่า ทั้งหมดทั้งมวลที่เจออ่ะ
อืม
มันมีแปดชิ้นด้วย
โอ้โฮ ก็คือเป็นชิ้นส่วนของแบบ อะ แขน ขา
ใช่คือข้อมูลที่เราหามามันไม่ชัดว่าแขนกี่ชิ้นขากี่ชิ้นแต่ว่ามีทั้งหมดแปดชิ้นที่ลอยขึ้นมาเหนือน้ำ
นู่นนี่นั่น อา ซึ่งก็เยอะมากเลยนะ
เยอะมาก ตอนนี้ก็เป็นข่าวที่แบบน่ากลัวเนาะในมาเก๊าครับ
อืม
เจ้าหน้าที่ที่มาดูแลคดีนี้ในตอนแรกๆเนี่ยเขาก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานาตอนที่ยังไม่มีข้อมูลเท่าไหร่
อืม
ไอ้สมมติฐานแรกๆที่เขาคุยกันในหมู่ตำรวจคือว่า หรือว่าซากแขนขาเหล่านี้ที่มันลอยขึ้นมาเหนือน้ำเนี่ย อาจจะเป็นของชิ้นส่วนศพของพวก เอ่อคนที่ลักลอบ เข้ามาในมาเก๊าลักลอบขนของเถื่อนยาเสพติดมาแบบผิดกฎหมาย
อืม
แล้วก็เรือล่มแล้วถูกฉลามกิน
อืม
บางคนก็บอกว่าหรือจะเป็นผู้ลี้ภัยที่นั่งเรือมามาเก๊า
อืม
แล้วก็ถูกฉลามกินอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
เราไม่รู้ว่า ไอ้จินตนาการแบบนี้เกิดขึ้นมาได้ไงแต่ก็ไม่แน่ใจว่ายุคนั้นจะมีคดีเหล่านี้เกิดขึ้นก็ได้
อืม
เออ เอาเป็นว่าเจ้าที่ก็สันนิษฐานว่าถูกฉลามกินทำให้แขนขาขาดแล้วตัวคือถูกถูกกินไปแล้วกลืนไปแล้วอะไรแบบนั้นน่ะ
ครับ
อย่างไรก็ตามครับพอเจ้าหน้าที่ได้เอาพวกแขนขาแปดชิ้นเหล่านี้ยศไปตรวจสอบต่อในห้องแลบครับ
อืม
ก็วิเคราะห์ว่า มีข้อมูลน่าสนใจว่าตรงบริเวณข้อต่อตรงปลายของเนื้อ
อืม อืม
มันถูก ตัดออกด้วยเครื่องมือที่แหลมคมและรอยแผลมันเรียบมาก
อา ซึ่งก็ตัด ชอยซ์ เรื่องฉลามกัดออกได้เลย
เออคือเขาใช้คำอย่างนี้ว่า จากรอยแผลบาดแผลเนี่ยมันน่าจะถูกตัดมากกว่าจะถูกดึงจากปากฉลามอ่ะ
อา
ถูกตัดหรือถูกหั่นด้วยเครื่องมือที่มันแบบสะอาดเออเรียบสะอาดอ่ะ
อืม ครับ
คือฟันฉลามมันจะเป็นซี่ๆอ่ะ
อืม
รอยแผลมันไม่น่าจะเรียบขนาดนี้
อือฮึ
ครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมีการวิเคราะห์ต่อไปด้วยนะว่ารอยแผลของการหั่นแขนขาเนี่ยมันน่าจะมาจากการใช้อุปกรณ์
อืม
ถ้าไม่ใช่เครื่องมือทางการแพทย์เนี่ยก็น่าจะเป็นมีดที่ขนาดใหญ่มากๆและคมมากๆเนาะ ในเวลาต่อมายศก็มีการวิเคราะห์จากห้องแลบเพิ่มเติมมาอีกว่า แขนขาแปดชิ้นเนี่ยแปดท่อนเนี่ยยศ
อืมอืม
น่าจะมาจากร่างกายของคนทั้งหมดสี่คนไปอย่างต่ำสี่คนไปอย่างต่ำ
โอ้โฮ เออ
แล้วก็ในสัปดาห์ต่อมาเลยเนี่ยครับตำรวจก็พบกับร่างกายที่เป็นส่วนลำตัวที่ไม่มีหัว
อืม
อีกสามชิ้น
อื้อฮือ
ลอยมาที่ชายหาดเหมือนกัน
ครับ
ตอนเนี้ยมีแขนขามีลำตัวแต่เหมือนคดียศอ่ะ
อืม
มันเริ่มเจอทีละชิ้นทีละชิ้นอ่ะแต่คดีเนี้ยยังไม่เจอหัว
อืม ก็เหมือนกัน
เออ ก็เหมือนกัน
อืม
แน่นอนว่ามันก็เป็นข่าวใหญ่ในมาเก๊ามากๆครับ
อืม
เพราะว่าภาพข่าวที่มัน ออกไปอ่ะมันเหมือนกับหนังสยองขวัญเนาะ
อืม ชิ้นส่วนคนลอยมาทางทะเลเรื่อย ๆเรื่อย
เออเออ
ๆ
ตำรวจเองก็เริ่มไปตามหาข้อมูลต่อไปว่าเอ้ยตกลงแล้ว เจ้าของร่างกายเหล่านี้คือใครกันบ้างนะครับ
อืม
แต่ด้วยเราคิดอันนี้เราคิดเองคิดเองนะว่าแต่ด้วยเทคโนโลยีในยุคนั้นน่ะ
อืม
อาจจะยังไม่สามารถระบุตัวตนได้ดีเท่าไหร่
อืม
สิ่งที่ตำรวจทำคู่ไปกับการตามหาตัวตนคือว่าไปดูซิว่าไอ้ประกาศคนหายอ่ะ
อืม
มันมีใครมาแจ้งคนหายหรือเปล่า
ครับ
เราเข้าไปดูว่าชื่อเหล่านี้คนเหล่านี้ตรงกับรูปพรรณสันฐานของเจ้าของร่างกายเหล่านี้หรือเปล่า
อืม
เช่นตรงแขนเคยมีรอยแผลไหม
มีไฝตรงนี้
เออมีฝ่ายอะไรแบบนั้นน่ะก็
หรือว่ามีแผลเป็น
เออก็แบบตามข้อมูลเหล่านั้นไปครับแต่มันก็ไม่แมทช์กันเว้ย
อืม อืม
เราลืมไปด้วยว่า ที่ยังไม่เจอส่วนหัวเนี่ยก็คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ตำรวจไม่สามารถระบุตัวตนได้ว่า
อืม
เหล่าเนี่ยคือใครด้วยเนาะมันคือความยากอีกอย่างหนึ่งของคดีนี้ครับ
อือฮึ
แต่ว่าต่อมาไม่นานยศก็มี คนคนหนึ่งเป็นคุณลุงคนหนึ่งเขาติดต่อมายังตำรวจมาเก๊าว่าเฮ้ยครอบครัวที่ผมรู้จักญาติของผมเนี่ย
อืม
อยู่ดีๆก็หายตัวไปหลายคนนะ
ครับ
แล้วก็ หายไปแล้วหลายวันเหมือนกันหายไปในไทม์ไลน์ที่คู่ขนานไปกับการเจอศพ
อืม
เหล่านี้ที่ชายหาดเลยยศ เขาเลยกังวลใจว่าเจ้าชิ้นส่วนศพเหล่านั้นน่ะอาจจะเป็นของคนในครอบครัวเขาหรือเปล่า
อืม
เราคิดว่าข้อมูลสำคัญที่คุณญาติเขาเนี่ยบอกตำรวจคือว่า เฮ้ยอย่าลืมนะว่าคดีที่มันหายคนหายไปยศคือตำรวจอ่ะเราลืมเล่าไปว่าตำรวจเนี่ยเวลาตามหาคดีอ่ะเขาจะไปดูแค่คนหายเป็นรายเคสไป
อืม
อันนี้หนึ่งคดีอันนี้หนึ่งคดีแต่ญาติคนเนี้ยเขาบอกตำรวจหายไปทั้งครอบครัว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันจะแมทช์กันว่าหรือทั้งครอบครัวเนี่ยคือเหยื่อของคดีนี้หรือเปล่า
โอ้โฮ ซึ่งมันก็ทำให้ทั้งเรื่องดูน่ากลัวขึ้นมาอีกนะ
ความน่ากลัวแรกคือมันมีชิ้นส่วนศพที่ลอยขึ้นมา
เออ
ชิ้นส่วนเหล่านี้เป็นของครอบครัวทั้งครอบครัวอีกอะ
อาจจะเออ
อาจจะเนาะอาจจะ
อืม
โอเคทีนี้ตำรวจก็เลยโฟกัสว่าเดี๋ยวเราจะไปตามไอ้ลีดนี้แหละ
อืม
ที่ครอบครัวหายตัวไปแบบไร้ร่องรอยนะครับ พวกเขาก็เลยพูดคุยกับญาติว่าเอ้ยแล้วครอบครัวคุณอยู่ไหนทำทำอาชีพอะไรเนี่ย
อืม
ก็ไปเจอว่าครอบครัวที่หายตัวไปทั้งหมดเนี่ยเป็นครอบครัวที่ชื่อว่าครอบครัวตระกูลเจิ้ง
ครับ
ครอบครัวนี้มีกันทั้งหมดสิบคน
อืม
สิบคนเนี้ยก็คือคนในครอบครัวนามสกุลเจิ้งแล้วก็ฝั่งสะใภ้อะไรอย่างนี้เนาะ เรื่องราวมันก็เริ่มมีกลิ่นที่ไม่ชอบมาพากลมากขึ้นวยศคือว่าหลังจากที่ตำรวจเนี่ยได้รู้มาอีกทีว่ามันมีสิบกว่าคนที่อยู่ในครอบครัวนี้เนาะ
อืม
แล้วสิบกว่าคนเนี่ยสิบคนเนี่ยอยู่ด้วยกันในบ้านที่ทำบ้านเป็นร้านอาหารแห่งหนึ่งอยู่ทางตอนใต้ของมาเก๊า
อืม
เป็นอารมณ์แบบธุรกิจครอบครัวแหละ
อืม
คุณพ่อเป็นเจ้าของแม่เป็นแม่ครัว
ก็กงสีเปล่า
เอออารมณ์กงสีอ่ะลูกเสิร์ฟสะใภ้เสิร์ฟ
อืม อืม
ทำนองนั้นน่ะเนาะ ครอบครัวนะครับก็มี พ่อเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของกิจการเนาะแล้วก็ทุกๆคนก็ช่วยกันบริการภายในร้านอาหารกันไป พอตำรวจเดินทางไปตรวจสอบที่ร้านอาหารแห่งนี้แหละ
อืม
ที่ญาติแจ้งมาเนี่ยก็พบว่าอ้าวร้านมันยังเปิดอยู่เลยว่ะ
อ้าว
มันยังโอเปเรตอยู่ยังมีพนักงานเดินขายอาหารอยู่เลยอ่ะ
อา อืม
อ้าวแล้วคนที่หายไปคือใครล่ะ
อืม
พอไปคุยก็พบว่า อ๋อมีเจ้าของคนใหม่
อืม
ที่มารับช่วงต่อครอบครัวเจิ้งไปแล้ว
อ๋อ มา take over มาเซ้งร้านต่ออืม
มาเทคโอเวอร์ไปแล้ว ซึ่งเจ้าของใหม่เนี่ยชื่อว่าหวงซีหาง
อืม
เราเรียกว่าคุณหวงแล้วกันจะอ่านชื่อผิดนะบางคนก็อ่านว่าหวงชีหางอะไรเงี้ยเรียกว่าหวงแล้วกัน
ครับ
คุณหวงเนี่ยที่เป็นเจ้าของร้านคนใหม่เนี่ยก็คุยกับตำรวจว่าเฮ้ยเขาเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องคดีนี้
อืม
แล้วก็โชว์ด้วยว่าตอนเนี้ยเขาอะรับช่วงต่อจากตระกูลเจิ้งมามีการประสานงานมีการพูดคุยกันทางธุรกิจแล้ว
อืม
แล้วมีหลักฐานว่ามีการเซ็นเซ็นสัญญาถ่ายโอนกรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของร้านเนี่ยจากตระกูลเจิ้งเนี่ยมาให้กับเขาเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
แต่ตำรวจก็ดูแบบยังไม่มั่นใจเว้ยเพราะเหมือนเราว่าเซนส์ตำรวจคือคิดว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆอ่ะมันมันง่ายเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แล้วก็อยู่ดีๆนะครับก็มี ข่าวเพิ่มเติมว่าเฮ้ยหรือว่าเจ้าของร้านจะถูกไอเนี่ย หางเนี่ยฆ่าไปหรือเปล่า
เออ เพื่อ
ข่าวลือข่าวลือ
มันอาจจะเป็นแบบธุรกิจขายดีจัด ก็เลยอยากขโมย
เออ เออ
อยากมาฮุบกิจการ
มันคือข่าวลือในกลุ่มชุมชนในแถวนั้นนะครับ
เป็น Conspiracy
ตำรวจก็จับตาดูอีตาคุณหวงเนี่ยแบบใกล้ชิดมากๆตามอยู่ตลอดเวลาเลยว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนตามไปตรวจสอบประวัติอะไรเงี้ย
อืม
สิ่งหนึ่งที่ตำรวจเจอคือไอเอกสารที่หวงอ่ะให้มาตำรวจให้มาตรวจสอบพวกไอเจ้าของกรรมสิทธิ์ใบโอนต่างๆอะไรเงี้ย ดันไปเจอข้อพิรุธว่าเอกสารเหล่านี้มันเป็นเอกสารปลอมบ้างก็มี
อ้าว
ไอ้กรรมสิทธิ์ที่มีอยู่หรือเลขประจำตัวตามรหัสต่างๆเนี่ยก็เป็นเลขเลขประจำตัวเก่าๆของตระกูลเจิ้งไม่ใช่อันใหม่ของหวง
อืม อืม ครับ
ตำรวจก็ว่าโอเคมันต้องมีอะไรไม่ใช่มาปรากฏแหละ
เออมี something fishy
มัน มันมันมันแปลกๆแล้วใช่ไหมครับ
อืม
ตำรวจก็เลยเริ่มเริ่มสืบมากขึ้นมากขึ้นครับรวมถึงคำสำคัญว่าถ้าหวงแอบอ้างมาแล้วตระกูลเจิ้งสิบกว่าคนหายไปไหน
อืม
ในช่วงเวลาที่ตำรวจกำลังตรวจสอบเอกสารต่างๆอยู่นี่นยศจนถึงขั้นที่ว่ากำลังจะออกหมายจับหวงแล้วว่าว่าอีตาเนี่ยต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้แน่ๆหวงก็เหมือนจะรู้ทันครับก็เลยพยายามหนีออกจากบ้าน
อืม
แล้วตั้งใจว่าจะหนีไปในจีนแผ่นดินใหญ่เข้าไปข้างใน
ครับ
แต่ตำรวจก็จับตาดูอยู่อ่ะ
อืม
ก็จับตัวไม่ได้ทัน
อืม
ทีเนี้ยพอหวงมันมันมีพฤติกรรมที่พยายามหลบหนีอ่ะ
ก็ดูแบบว่า อา นั่น มึงน่าจะซ่อนอะไรบางอย่างไว้
มึงซ่อนความลับอะไรมาอย่างแน่ๆครับ
อืม
ตำรวจก็เลยจับหวงมาแล้วก็สอบสวนอย่างจริงจังเข้มข้นมากๆเนาะ นำตัวไปสอบสวนหลายวัน
อืม
ก่อนจะแจ้งข้อหาว่าหวงเนี่ยเป็นฆาตกรที่ฆ่าครอบครัวตระกูลเจิงไปสิบศพ
อืม
ต่อไปเนี่ยจะเล่าว่าหวงไปทำอะไรมาบ้าง
อืม
จนถึงจุดนี้เนาะ หวงนี่เกิดที่จีนแผ่นดินใหญ่ครับ ในตอนแรกเนี่ยหวงมีชื่อว่าเฉิงชูเหลียง ที่เปลี่ยนชื่อเพราะว่าเขาทำคดีไม่ดีมาเนาะ
อืม
โดยเขาเนี่ยก็ย้ายถิ่นฐานจากจีนแผ่นดินใหญ่มาอยู่ฮ่องกงในช่วงปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
ครับ
แล้วก็ หลังจากนั้นครับก็เคยไปก่อคดีฆ่าคนตายมาคดีหนึ่งในปีหนึ่งเก้าเจ็ดสาม
อืม
คดีนี้ มีจุดเริ่มต้นมาจากการที่เขาเล่นพนันกับเหยื่อคนนี้แล้วเหยื่อไม่มีเงิน
อืม
มาใช้หนี้พนันให้ก็เลยโมโหก็เลยฆ่า
อืม อา
แล้วหวงก็หนีออกมา หนีหนีหนีจากที่จีนแผ่นดินใหญ่นะครับก็มาอยู่ที่เมืองกวางโจว
อืม
เขาพยายามทำทุกอย่างเลยยศเพื่อลบล้างตัวตนเดิมจากจากที่อื่นนะพอมาอยู่กวางโจวปุ๊บเปลี่ยนชื่อใช่ไหม ทำกระทั่งว่าเอามือไปลนไฟแรงๆอ่ะ
อืม เพื่อทำให้รอยนิ้วมือหายอะนะ
ใช่
เหรอ?
เออเพื่อทำให้รอยนิ้วมือหาย
อืม
เราคิดว่าหวงคงกังวลใจว่าในคดีฆ่าคนครั้งที่แล้วเนี่ย
อืม
อาจจะทิ้งรอยนิ้วมือเอาไว้หรือเปล่า
อ๋อ
แบบนั้นไปอะไรครับ หวงพยายามลบล้างตัวตนเดิมๆเนาะพยายามสร้างตัวตนใหม่แล้วก็เข้าใจว่าเขาอยู่ที่กวางโจวหลายปีครับแล้วก็พบรักกับผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
โดยที่ทั้งคู่ก็รักกันและเขาพยายามจะแต่งงานกันแต่ในวันที่ จะไปขอแต่งงานกับครอบครัวผู้หญิงเนี่ยครอบครัวไม่ชอบ
อืม
คิดว่าหวงนี่เป็นคนที่อันตรายดูไม่น่าไว้ใจก็เลยไม่ยินยอมให้ลูกสาวแต่งงานด้วย
ครับ อืม
หวงก็เลยพาผู้หญิงเนี่ยหนี หนีไปอยู่ที่มาเก๊าด้วยกัน
อืม
เนาะ ชีวิตใหม่ที่มาเก๊าของหวงเนี่ยยศมันเปลี่ยนไปแบบ แย่ลงเรื่อยๆเว้ยสิ่งสำคัญที่ทำให้แย่ลงคือหวงกลายเป็นคนที่มีปัญหาเสพติดการพนัน
อืม
เข้าคาสิโนเข้าบ่อนทุกวัน
ครับ
ติดมากๆเลยครับ การเข้าไปในคาสิโนทำให้หวงเจอกับผู้คนในด้านมืดของมาเก๊าเยอะเนาะ อยู่มาวันหนึ่งหวงก็ เจอกับสองผัวเมียตระกูลเจิงตระกูลเจิงนี่แหละ
อืม อืม
ซึ่งสองผัวเมียตระกูลเนี่ยก็ชอบไปเล่นพนันเหมือนกันในบ่อน หวงก็รู้มาว่าไอ้สองคนเนี่ยก็มีร้านอาหารอยู่นะอยู่ทางตอนใต้ของมาเก๊าเนาะพวกเขาก็รู้จักการเล่นพนันกันอยู่หลายครั้งครับ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นดวงดวงไม่ดีมาในการพนันมั้งทำให้สองผัวเมียคู่เนี่ย เสียเงินให้หวงตลอดเวลาเลย
อา หรือว่า
แพ้พนันตลอด
หรือว่าเล่นทริกอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้แต่ result คือว่าสองผัวเมียเนี่ยเสียเงินให้หวงตลอดติดหนี้จนแบบไม่มีเงินจ่ายอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันมีจุดเปลี่ยนครั้งหนึ่งคือสองคู่เนี่ย สองสองคู่ผัวเมียเนี่ย เคยไปพนันเพื่อจะล้างแค้นหวงในช่วงปีหนึ่งเก้าแปดสี่
อืม ครับ
เหมือนครั้งนั้นเดิมพันว่าถ้าแพ้ก็จะแพ้เลยนะ
อืม ๆ
ถ้าชนะเนี่ยก็จะสามารถลบล้างหนี้ทั้งหมดได้ครับ
หนึ่งเก้าแปดสี่ ก็คือก่อนหน้าหายตัวไป ก่อนหน้าเจอชิ้นส่วนศพประมาณปีหนึ่ง
ปีเดียวปีเดียวนั้น
อืม
ไอการดวลพนันกันครั้งนั้นน่ะ สองสามีภรรยาคู่เนี่ยก็แพ้อีกรอบให้กับหวงไว้
อืม ก็หมดตัวเลยสิ
เรียกว่าหมดตัวจริงๆทำให้มีการเขาได้ตกลงดีลกันว่าทำยังไงดีเพื่อจะใช้หนี้นี้
อา ครับ
ในเวลาต่อมาเนี่ยคู่หู คู่สามีภรรยาตระกูลเจิงก็พยายามจะเอาคืนอีกรอบ
อืม
แต่เล่นที่ไหนก็แพ้หวงตลอดแพ้หวงตลอด
นี่มันคือม mindset ของคนติดพนัน คือแบบว่า
เออเออเออ
เออ มันแบบต้องสู้ต่อ ต้องสู้ต่อ
เนาะในสภาพแบบนั้นเนาะ
ครับ
สุดท้ายแล้วครับเมื่อติดพนันเยอะมากๆจนแทบจะหมดตัวแล้วเนี่ย ก็เลยมีดีลกันว่าโอเค อันนี้ห่วงสร้างดีลขึ้นมานะห่วงสร้างดีลว่าถ้าคุณสองคนน่ะจ่ายหนี้ผมไม่ได้เนี่ย
อืม
ให้ผมอ่ะ เป็นเจ้าของร้านอาหารใหม่ของคุณแล้วกัน
อืม
คือ เรียกว่าเอาบ้านมาแลกหนี้
อืม
เอาธุรกิจมาแลกหนี้แล้วกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ตระกูลเจิงก็รู้สึกว่าไม่อยากให้เพราะนี่เหมือนกับเป็นธุรกิจเดียวที่หารายได้ให้เขาอ่ะ
ครับ ถ้าให้ไปก็คือหมดตัวเลย
เออเราเราคิดว่าตระกูลนี้ก็คงจะแบบอาจจะติดหนี้อีกมากมากกว่านี้ในหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นการมีบ้านเพื่อทำธุรกิจเนี่ยก็น่าจะเป็นช่องทางเดียวแหละที่จะหาเงินมาลบล้างหนี้ได้
อืม อืม
แต่การจะเอาสิ่งที่มาลบล้างหนี้ได้ไปจ่ายหนี้อ่ะมันก็จะยากอยู่เนอะไหม
อืม
สถานการณ์ก็ผ่านมาถึงเดือนสิงหาคมในปีหนึ่งเก้าแปดห้าหรือประมาณหนึ่งปีและไม่นานก่อนเกิดเหตุนั้นนะครับ มาเป็นคืนวันที่ ร้านเริ่มปิดและ
อืม
มืดแหละ หวงก็เดินทางมาที่ร้านอาหารแห่งนี้ของตระกูลเจิงใช่ไหม แล้วก็ข่มขู่คุกคามรุนแรงมากเลยว่าเมื่อไหร่จะจ่ายตังค์จ่ายฉันได้แล้วติดหนี้ฉันเท่านี้นะ
อืม
นี่คุณสัญญาฉันไว้แล้วนี่ว่าถ้าจ่ายไม่ได้เนี่ยจะเอาร้านมาให้ฉันนะ ข่มขู่อย่างนี้รุนแรงมากก็มีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรงเลยครับ
อืม
แล้วในเวลานั้นเองอ่ะเป็นเวลาที่กำลังปิดร้านแหละทุกคนในในบ้านในครอบครัวสิบคนเนี่ยกำลังช่วยกันเก็บกวาดร้านอยู่
อืม
อะไรเงี้ย มีจังหวะหนึ่งที่ห่วงก็เดินเข้าไปแล้วก็เอาขวดเบียร์มาทุบโต๊ะจนมันเป็นปากฉลามอ่ะ
ครับ
แล้วเขาก็พุ่งเข้าไปหา ลูกชายคนหนึ่งของตระกูลเจิงแล้วก็เอามาแบบ
เจิง
ขู่เป็นตัวประกันจับไว้แล้วก็แบบเอามาจ่อคอว่า
อา
ถ้าคุณไม่ยอมทำตามที่ฉันบอกฉันจะฆ่าเด็กคนนี้
อืม
เราคิดว่ามันคงมีการเจรจาต่อรองกันไปมาเนาะ ไม่รู้ท่าไหนครับสุดท้ายแล้วห่วงก็ข่มขู่เพิ่มเติมว่า
อืม
โอเค พวกคุณเนี่ยไปเอาเชือกมา
อืม
ละมัดกันละกันมัดแน่นๆนะกันละกันถ้าไม่ทำตามฉันจะฆ่าเด็กคนนี้นะเราคิดว่าทุกคนคงกลัวแล้วก็ไม่กล้าขัดขืนอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม อืม
มีอยู่จังหวะหนึ่งครับที่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นญาติของในครอบครัวเนี่ยก็เหมือนจะพยายามหลบหนีออกจากนอกออกไปข้างนอกร้าน แต่ห่วงก็วิ่งตามไปได้หลังจากนั้นห่วงก็วิ่งตามไปแล้วก็แทงเธอเข้าที่คอ
อืม
จนเสียชีวิตในร้าน หลังจากนั้นเรารู้สึกว่าห่วงคงจะเลือดขึ้นหน้ายศ
อืม
ก็ ทยอยฆ่าทีละคนสองคน
โอ้โฮ
รัดคอบ้างแทงบ้างจนสุดท้ายแล้วครอบครัวนั้นก็เสียชีวิตในร้านตัวเองหมดเลยทุกคนสิบคน
สิบ คน
สิบคนภายในร้านแห่งนั้นนะครับ
อืม
นี่คือความน่ากลัวที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นในร้านอาหารแห่งนั้นเนาะ
อืม
หลังจากนั้นนะครับห่วงก็นำศพของทุกคนเนี่ยชำแหละเป็นส่วนส่วนส่วน แยกชิ้นส่วนใส่ถุงสีดำแล้วเอาถุงเนี่ยไปโยนลงทะเลบ้างโยนลงถังขยะตามจุดต่างๆในเมืองบ้างเนาะ ในวันต่อๆมาเขาก็ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นยศ
อืม
กระทั่งทำการเปิดร้านใหม่ของตัวเอง
อืม
จ้างลูกจ้างใหม่มาทำร้านอาหารสืบทอดกิจการจากครอบครัวที่เขาฆ่าไปอ่ะ
ตระกูลเจิง อืม
มันก็สถานการณ์มันก็เดินต่อเดินทางต่อมาจนถึงวันที่มีคนพบชิ้นส่วนที่ชายทะเลชายหาดแล้วตำรวจก็เดินทางมาหาห่วงที่ร้านเนาะ
อืม ๆ ๆ ครับ
สุดท้ายแล้วห่วงก็ถูกจับเข้าคุกครับ
อืม
เราไม่แน่ใจว่าในตอนนั้นศาลพิพากษาไปหรือยังเขาจะว่าคือช่วงที่จับกุมอ่ะ
อืม อืม
แต่ช่วงนั้นน่ะห่วงก็ได้ ฆ่าตัวตายไปในคุก
อืม
เขาเขียนจดหมายมีเนื้อหาสำคัญมีอย่างเดียวคือเขาไม่ยอมรับว่าเขาฆ่าตัวตายเพราะอยากหนีคดีแต่เขาบอกว่าเขาเจ็บปวดจากอาการ
อืม
อาการป่วยเรื้อรังในชีวิตตัวเองก็เลยอยากจากโลกนี้ไปอะไรแบบนั้นเนาะ
อืม
สุดท้ายแล้วครับก็ตำรวจก็พยายามตามหาส่วนอื่นๆของร่างกายตระกูลเจิง
ครับ
จนน่าจะครบหมด
อืม
แล้วก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วก็ส่งวิญญาณสู่สุคติ
อืม
คดีนี้ก็จบลง
อืม
แต่มันก็มี Urban Legend มากมาย ว่า ในระหว่างที่ ไม่เจอร่างกายของตระกูลเจิงอ่ะ
อืมอืม
มันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเหล่านั้น มันก็เริ่มมีข่าวลือว่าหรือว่าหวง ทำการ ชำแหละศพ
อืม
สับศพจนเละ และนำยัดไส้ใส่ซาลาเปา
อ๋อ โอ้โฮ แต่อันนี้ไม่มีหลักฐานยืนยัน
ไม่มีหลักฐานยืนยันแต่เป็น เป็นตำนานเมืองแล้วกัน
อา
เป็นข่าวลือที่เกิดขึ้นในมาเก๊าณตอนนั้นครับ
ครับ
และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของหนังเรื่องจับคนมาทำซาลาเปา
อา
หรือบางคนจริงๆอีกชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งอย่างจริงจังคือซาลาเปาเนื้อคน
อืม
ฉายในช่วงแบบประมาณสามสิบปีที่แล้ว
เออ เป็นภาพยนตร์ที่โด่งดัง ถึงผมจะไม่เคยดู แต่ว่าเคยได้ยินชื่อแน่นอน
เราคิดว่า คนรุ่นใหม่ๆอาจจะเคยได้ยินชื่อมาบ้างแต่จำดีเทลไม่ได้
อืม อืม
เราเองก็กลัวมากในเวลานั้นแบบเราตอนเราเด็กๆอ่ะแล้วมันมีรถที่แบบรถกระจายเสียงอ่ะ
อืม
แล้วแบบเฮ้ยหนังจะเข้าคือจับคนมาทำซาลาเปาเรากลัวซาลาเปามากเลย
อืม ด้วยความที่เราก็ไม่รู้ว่าข้างในมันคือไส้อะไร แล้วมันก็เละ
เออ
ๆ เหมือนกันหมด
ใช่แล้วเรื่องของคดีฆาตกรรมใน
อืม
ในบ้านหลังนี้ในร้านอาหารแห่งนี้ครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของ
อืม
Urban Legend เนาะ
อืม
แล้วก็ข่าวลือรวมถึงหนังเรื่องซาลาเปาเนื้อคน
ครับ
ครับโดยที่ไม่มีอะไรพิสูจน์ได้ว่าทำจริงไหมอะไรเงี้ย
อืม ๆ ๆ
แล้วว่าคดีนี้ก็เป็นคดีที่ค่อนข้าง
โหด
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 น่ากลัวเห็นถึงปัญหา เขาเรียกว่านะเสพติดการพนันเนาะเราไม่ได้โทษเหยื่อนะแต่คิดว่าสภาพแวดล้อมทั้งห่วงทั้ง
อืม อืม มันมีภาวะแบบนี้เกิดขึ้นจริง
ทั้งห่วงทั้งครอบครัวนั้นเนี่ยก็มีสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนาะ
ครับ อืม
ก็เป็นสิ่งอันตรายครับ
ครับ
เราไม่ได้เราคงไม่สามารถพูดแบบฟันธงได้บ้างการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
อืมๆอา
แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่กล้าพูดหรือว่าดีไม่ดีอ่ะมันอยู่ที่คนตัดสินใจ
อืม ครับ
แต่สิ่งที่เป็นปัญหาจริงๆคือการเสพติดมันมากเกินไปถอนตัวไม่ขึ้นเนี่ย
อืม ๆ
เราว่ามันทำลายชีวิตคนมาเยอะแยะมากมาย
อืม
มันไม่ทำลายแค่การติดหนี้เนาะในแง่ของเหยื่อเขาเขาติดหนี้แต่ว่าในแง่ของห่วงเองอ่ะเลยคิดว่า
อืม
มันเปลี่ยนอารมณ์คนนะ
เออ ผมว่าเขาดูเป็นคนที่มีอีโก
ใช่
เขาจะชนะบ่อย
ใช่
จนทำให้ตัวเองมีอีโกสูงมาก
เราเรารู้สึกว่าภาวะการเสพติดพนันมากเกินไปที่ห่วงเจอในฐานะที่เป็นฆาตกรเนี่ยคือ
อืม
มันร้ายให้เขามีอารมณ์ฉุนเฉียวหรือเปล่าวะ
อือ ๆ ๆ
การแพ้ไม่ได้การลงทุนไปเยอะๆอาจจะเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งปัจจัยส่วนอื่นก็จะมาซ้ำเติมได้มาเติมเติมได้เช่นภาวะทางจิตแต่เราไม่กล้าฟันธงเราไม่สามารถฟันธงได้ว่า
อืม มันไม่มี Data ยืนยันนะ
ฆาตกรเป็นฆาตเป็นคนที่มีปัญหา mental หรือเปล่าอะไรแบบนั้น
อืมๆ ก็เหมือนการใช้ชีวิตอยู่บน บนเส้นด้ายตลอดเวลาว่าแบบ อะ
อืม
Winner takes all กับหายไปเลย มันทำให้
ใช่
เส้นแบ่งหรือว่าตาชั่งในหัวของ ของหวงอะ ดูดูไม่เหมือนตาชั่งของคนอื่นทั่ว
ใช่
ๆ ไป
ใช่ใช่ใช่
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่า คดีนี้มันเกิดขึ้นในมาเก๊าเนาะ
อืม
แล้วคิดดูสิว่ามีครอบครัวครอบครัวนึงหายไปทั้งครอบครัวสิบสิบคนนะยศ
หายไปทั้งครอบครัวสิบคนน่ะโอ้โฮ พีก พีกตรงนี้แหละ
สิบคนน่ะมันเป็นคดีที่ค่อนข้างใหญ่นะ
อืม ใช่
ภาษาไทยเราชอบเรียกว่าฆ่ายกครัวอะไรแบบนั้นนะครับ
เออๆ ๆ ครับ
ก็ก็เป็นอะไรที่น่ากลัวดีแล้วก็พูดถึงปัญหาการพนันได้พูดถึงสภาพแวดล้อมในมาเก๊าณเวลานั้นเองด้วยแล้วก็
อืม ๆ ครับ
สิ่งที่มันเป็น aftermath ตามมาแหละ
อืม
สื่อเอาไปตีข่าวต่อกลายเป็นภาพยนตร์กลายเป็นตำนานเมืองอะไรเงี้ยครับ
ทำเป็นหนัง อืม ครับ
ประมาณนี้ยศ
โอเคครับผม ก็เต็มอิ่มครับ ขอบคุณสำหรับเรื่องสุดท้าย ณ ตอนนี้ของคุณธัญวัฒน์นะครับ
ครับ
ก็ถ้าใครอยากให้กำลังใจพี่ทันสำหรับบทชีวิตใหม่ ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้ พี่อยากให้กดเลขอะไร
อะไรก็ได้อ่ะคุณคุณเป็นคนกำหนดเลยผมไม่สามารถกำหนดตัวเองได้อะ
เก้าสองเก้าสี่หกแปด
<laughs> มันเหมือนแบบ เอส เอ็ม เอส ป่ะ
เออ กด
คุณจำอะไรมาจากไหน
กด เก้าสองเก้าสี่หกแปด แล้วกันครับ
ครับ
ครับ เพื่อให้พี่ทันมีอนาคตที่ดีต่อไป
ครับก็
แล้วก็หวังว่ามันจะมีโอกาสที่เราโคจรกลับมาเจอกันอีก ใน Salmon Podcast
ผมจะย้อนกลับมาดู part นี้บ่อยๆ
เฮ้ย
part ที่คุณทำตัวเป็นคนดีกับผมที่สุดตั้งแต่อ่านรายการมา
ทำไมอ่ะ ผมเป็นคนดีอยู่แล้ว ถ้าใครย้อนกลับไปดูตอนแรกนะ ผมเป็นคนไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวก็หาว่าเอาดีเข้าตัว แต่ผมพยายามเลี้ยงดูปูเสือพี่อย่างดีมาตลอด
<laughs> ผมมีวันนี้ได้เพราะคุณนะ
เฮ้ย เฮ้ย พี่ไม่ พี่ไม่ได้พูดจริง
<laughs> ก็ขอบคุณยศ
ขอบคุณพี่ทันเช่นกันครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่
ใช่ใช่ใช่
อยู่กับยศทันมาตลอด
ขอบคุณขอบคุณทุกผู้ฟังทุกคนที่ support เราตลอดเวลา
ครับ
ได้มาเจอกันตามอีเวนต์ตามงานต่างๆตามโอกาสต่างๆได้พูดคุยกันในโซเชียลมีเดียเนาะ
อ่า ครับ อืม
ใน ไอ จี Twitter ใน Facebook ในกลุ่มอะไรพวกนี้ครับเราก็อยู่ในกลุ่มแหละเราก็พูดคุยกันในกลุ่มอยู่แหละ
เออ ใช่ แต่หลังจากนี้พี่ทันก็จะมาออกในรายการไม่ได้ ไปออกสื่อยากขึ้นแต่ว่าก็จะยังคงอยู่กับทุกคนในกลุ่ม
ใช่ใช่
เปลี่ยนสถานะไป
ใช่ใช่ครับก็เป็นในกลุ่มคือคนธรรมดาพูดคุยกันใน Facebook โซเชียลมีเดียไปครับแล้วก็
อืม ครับผม เออ เออ ครับผม
ขอบคุณทุกคนจริงๆที่อยู่กันมาสองร้อยตอนแล้วก็อยากฝากน้องผมกับพี่โจต่อไปจากสองร้อยสี่เป็นต้นไปและ
อืม ครับ เออเป็นต้นไปครับ
Trace Talk ที่ผมคิดว่าเขามีกลยุทธ์ในการพาผู้คนมามากมายในการสังสรรค์สิ่งนี้ครับก็ขอบคุณจริงๆก็เป็นเป็น
น่าจะมีแหละเออเออ ครับผม
part หนึ่งที่เรารู้สึกว่าดีที่สุดดีที่สุดในชีวิตวัยนี้ของเราแหละ
เชี่ย โอ้โห
ครับ
โอเคครับงั้นก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณพี่ทันครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ
ผมรักคุ้ณ
ย
อะไร
มันจบแล้ว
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 Happy Birthday พี่ทัน
ออกงานเออ
พอแล้ว
อ่ะอันนี้เลยมาหลายวันแล้วขอบคุณครับผมจะไม่ร้องไห้
เออ